จากกรณีที่เนิน 745 นะคะ ช่องบกเนี่ยจริงๆแล้วก็คือจุดยุทธศาสตร์สำคัญบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาค่ะอยู่ตรงพื้นที่อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีนะคะตรงนี้เกิดความขัดแย้งกันบ่อยครั้งนะคะแล้วก่อนหน้านี้เนี่ยก็กัมพูชาพยายามจะเข้ามายึดครองค่ะมีการสร้างฐานที่มั่นขุดคูในสนามเพลาะนะคะลุกล้ำดินแดนไทยค่ะทางไทยเราเนี่ยก็ได้เตรียมรับมือนะคะซึ่งก่อนที่จะมีคำสั่งหยุดยิงเนี่ยนะคะเราครอบครองพื้นที่ไว้ได้ค่ะทางทหารเขมรเนี่ยก็ถอนกำลังออกไปนะคะแต่ปรากฏว่าคลิปล่าสุดค่ะคาดว่าเขมรเนี่ยน่าจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะสาเหตุก็เพราะว่าตรงนี้นะคะเนิน 745 เนี่ยในเชิงภูมิศาสตร์แล้วนะคะถือว่าเป็นจุดที่สำคัญมากๆค่ะเพราะว่ามันจะสร้างความได้เปรียบนะคะถ้าหากเกิดการปะทะรอบ3กันขึ้นมาจริงๆค่ะแล้วจุดนี้เองนะคะเขมรก็อยากได้มากๆค่ะก็เลยสร้างความขัดแย้งกันมาอย่างยาวนานค่ะระหว่างไทยและกัมพูชานะคะสถานการณ์ล่าสุดเนี่ยพอหลังจากที่เรารบกันทั้ง2ครั้งไปแล้วนะคะก็มีรายงานค่ะว่ากัมพูชาเนี่ยกลับเข้ามายึด 754 อีกครั้งหนึ่งนะคะมีการเสริมกำลังมีการสร้างฐานที่มั่นแล้วก็พร้อมอาวุธหนักด้วยนะคะซึ่งที่เพจคณะขอบตาดำพลังเงียบแห่งรัตติกาลค่ะก็โพสต์ภาพล่าสุดเกี่ยวกับสถานการณ์นะคะ ตรงนี้นะคะคุณผู้ชมเป็นฝั่งของกัมพูชาค่ะแต่ว่าถูกเรียกว่าพื้นที่เมืองมุมไบนะคะมุมไบนี่อยู่ที่กัมพูชานะคุณผู้ชมเขมรเนี่ยมีการเริ่มอพยพออกแล้วนะคะในวันที่ 25 มกราคม 69 ค่ะซึ่งก็ล้วนแล้วแต่เป็นชาวบ้านนั่นแหละค่ะที่อยู่ตรงแนวชายแดนนะคะที่ชื่อว่ามุมไบนะคะก็คือช่องบกในแนวลึกติดกับชายแดนไทยค่ะส่วนมากเนี่ยก็จะมีญาติๆนะคะแล้วก็ครอบครัวของทหารนั่นแหละค่ะซึ่งเขาก็น่าจะทราบข่าวมาจากทหารนะคะก็ออกมานะคะอยู่ในพื้นที่ที่ไกลออกไปค่ะเขาก็เลยตั้งข้อสังเกตว่าพวกนี้เนี่ยถ้าไม่มีเหตุการณ์อะไรแล้วมันจะออกมาทำไมนะคะซึ่งทหารบ้านเนี่ยของเขมรนั่นแหละที่เป็นคนบอกข่าวก่อนเสมอซึ่งเหตุการณ์ที่ไม่ปกติเนี่ยจะต้องเกิดขึ้นในเร็วๆนี้แน่นอนคลิปภาพนี้นะเป็นคลิปที่ชาวเขมรค่ะที่เขาอยู่แนวหลังนะคะห่างจากชายแดนเนี่ยพอสมควรถ่ายเอาไว้ได้นะคะบอกว่าพวกชายแดนเนี่ยเริ่มเดินทางกันแล้วเดินทางเข้าไปในเมืองนะคะแล้วก็นับเวลาถอยหลังได้เลยนี่เขาพูดเองนะคะแน่นอนค่ะสถานการณ์แบบนี้นะคะฟ้าลิขิตเอาไว้แล้วว่าเนิน 745 เนี่ยจะต้องกลับมาอยู่กับคนไทยแบบถาวรและตลอดไปนั่นแหละค่ะ
ហើយតាណាទៀតហើយបងប្អូនអើយតាណាអើយគេរត់ទៀតហើយគេសឹកមែនបងធ្វើដូចនេះមើលអើយកូនយន្ត។
ច្រើនណាស់បងប្អូនអើយថ្ងៃនេះធ្វើបាបដួងចិត្តខ្ញុំម្លេះខ្ញុំអ្នកជាយដែនឃើញបងប្អូនភៀសសឹកចឹងខ្ញុំបាក់ចិត្តនេះ
អូនម៉ូតូឡានម៉ូតូគោយន្តមក
នៅមុខផ្ទះនេះឃើញម៉ូតូគោយន្តឡានរត់ទៀតហើយតើធ្វើយ៉ាងណាទៅ
ហើយទៅលើ
ទៅដល់ទៀតហើយអញបងប្អូនថ្ងៃនេះថ្ងៃទីប៉ុន្មានបង24ហើយមករត់ទៅទៀតហើយបងប្អូនកុំឲ្យរត់ចោលខ្ញុំអី
ចំដែរកំលេសើចចំ
គោយន្តរត់បណ្ដើរបណ្ដើរទៀតហើយបងប្អូនអើយគិតយ៉ាងណាទៅនេះអ្នកមុំ3នៅមុខផ្ទះខ្ញុំនេះទៅហើយបាយបាយខ្ញុំអត់ទៅទេបាក់ចិត្តដល់កយអ្នកព្រំដែនអើយ
กลับมาดูนะคะทางฝั่งทหารช่างของไทยเราบ้างค่ะในเพจดังกล่าวเนี่ยก็ยังมีการเผยแพร่ภาพนะคะว่าทหารช่างเนี่ยสร้างทางตัดช่องบกช่องอานม้าค่ะเตรียมเอาไว้นะคะหน่วยทหารช่างไทยเนี่ยช่วงนี้ก็เร่งมือกันใหญ่เลยค่ะเพื่อที่จะทำให้แนวถนนนะคะขยายขึ้นแล้วก็ดีกว่าเดิมค่ะเพื่อที่จะส่งกำลังบำรุงลำเลียงเสบียงแล้วก็ใช้เป็นเส้นทางลาดตระเวนและตรวจการในพื้นที่ช่องอานม้าและช่องบกค่ะหลังจากที่เราควบคุมยึดพื้นที่ตรงนี้ได้แล้วนะคะ 100% และการที่เราเร่งสร้างถนนแบบนี้ก็เพื่อที่จะรองรับเหตุการณ์ไม่ปกตินั่นเองจะได้พร้อมแบบเต็มที่นั่นเองนะคะอะไรที่เราได้มาแล้วเนี่ยก็ต้องรักษาไว้ให้ดีที่สุดละค่ะเพราะว่ามันแลกมาด้วยเลือดเนื้อของทหารกล้าทุกๆนายนะคะอย่างว่าล่ะค่ะว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ยมันสวยมากๆนะคะเขมรก็อยากได้เป็นธรรมดานะคะเราคนไทยก็ต้องช่วยส่งกำลังใจให้ทหารช่างกันนะคะตอนนี้ทางเพจส่องเขมรนะคะเขาก็โพสต์มาอีกคลิปหนึ่งนะคะเมื่อวานนี้ 24 มกราคม 69 ค่ะระบุว่าทหารเขมรในพื้นที่มุมใบช่องบกทำการลาดตระเวนพื้นที่นะคะไปดูคลิปกันค่ะ